สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอก็จะมาตอบคำถามมีความสนใจน่าสนใจมากๆในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับประเด็นการมาทำงานที่นิวซีแลนด์เกี่ยวกับงานเกษตรงานสวนงานฟาร์มเก็บผลไม้เก็บผัก หรือเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับข่าว เป็นข่าวที่ประเทศไทยด้วยนะช่วงนี้นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเอเจนซี่ได้หลอกลวงคนไทยมาทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่นะคะว่าจะได้ เงินเยอะอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการอ้างว่า จะสามารถได้รับเงินเดือนรายได้ค่าจ้างเนี่ยเป็นเงินถึง 100,000 ต่อเดือนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามสามารถทำรายได้ได้เดือนละ 100,000 เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าในฐานะที่ตัวเองอาศัยอยู่ที่นิวซีแลนด์มาประมาณมานานแล้วนะคะ ก็ 11 ปีเข้า 12 ปีแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำทุกคนได้ทราบข้อมูลที่แท้จริงตรงนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็จะจ้างพนักงานนะคะที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ก่อน คนที่อยู่ในละแวกเกาะใกล้ๆนิวซีแลนด์ก่อนนะคะ หรือคนที่มาด้วยวีซ่า working holiday นะคะ หรือวีซ่านักเรียนที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ แล้วก็คนที่เป็นคนนิวซีแลนด์นะคะ จะยังไม่ รับคนที่อยู่ต่างประเทศเข้ามานะคะ เพราะว่าก็จะมี เกี่ยวกับปัญหาค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็ต้องทำวีซ่าเข้ามานะคะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง rate ค่าจ้างที่มีการจ้างงานเกี่ยวกับงานเกษตรงานเก็บผลไม้ต่างๆนี้นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ rate ขั้นต่ำของนิวซีแลนด์เนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ 23.15 ดอลลาร์นะคะ โดยปกติแล้วงานเกษตรงานฟาร์มต่างๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มจ้างอยู่ที่ขั้นต่ำ 23.15 ไปจนถึง 28 ดอลลาร์ อันนี้คือจะเป็นช่วง ในฐานของรายได้ที่เขาจะจ่ายให้ต่อชั่วโมงจะอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าจะสามารถได้มากกว่า 28 ดอลก็จะเป็นไปได้ก็จะมีอยู่นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งงาน ถ้าตำแหน่งงานเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นไปเป็นระดับ manager หัวหน้า อันนี้ก็จะได้มากกว่า 28 ดอลลาร์นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะได้ทำงาน ต่างกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราได้มาทำงานแบบพนักงาน full time ก็คือทำงานเต็มเวลา แล้วก็พนักงาน part time อันนี้ก็จะได้ทำงานน้อยกว่า full time แบบเต็มเวลาก็จะได้ทำงานอยู่ที่ประมาณ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็แบบ part time ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา กับนายจ้างนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับ การลักษณะการทำงานกี่ชั่วโมงเนี่ยใน contract ในสัญญาว่ายังไงบ้าง ก็คือลักษณะ 2 ลักษณะนี้จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็เงินที่นายจ้างจะจ่ายให้เราแต่ละชั่วโมง ก็จะ มี rate ที่จะไม่เท่ากัน rate ค่าจ้างแต่ละชั่วโมงจะได้ไม่เท่ากัน ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะมีการจ่ายค่าจ้างเป็นรายชั่วโมงนะคะ จะได้ไม่ได้เป็นแบบรายเดือนเหมือนประเทศไทยนะคะ ถ้าถามว่าจะสามารถได้เงินเดือนรายได้เป็นแสนเนี่ย อย่างที่บอกว่ามีความเป็นไปได้น้อย แต่ก็ใช่ว่าก็จะไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าการที่จะได้รับเงินเดือนเยอะๆเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันของลักษณะงานของ rate ค่าจ้างต่อชั่วโมง ลักษณะการทำงานเนี่ยเป็นแบบเต็มเวลาหรือเป็นแบบชั่วคราวนะคะ แบบเต็มเวลาเนี่ยที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็จะจ้างอยู่ที่ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ อันนี้ก็จะสามารถจะได้รับรายได้ที่มีจำนวนเยอะนะคะ มีจำนวนสูงอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพาร์ทไทม์ก็จะได้ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่านายจ้างเขาจะมีงานให้กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ rate การจ้างต่อชั่วโมงด้วย ที่นิวซีแลนด์จะมีการจ้างในงานการเกษตรเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงในระหว่าง rate ขั้นต่ำและค่าแรงขั้นต่ำนะคะ จ้าง rate ไปจนถึงประมาณ 28 อันนี้คืออยู่ในช่วงของแรงงานธรรมดานะคะ โดยปกติแล้วถ้าคนที่มาทำงานเต็มเวลางานเกษตรเนี่ยนายจ้างจะให้ทำอยู่ที่ 5 วันต่ออาทิตย์ แล้วก็จะจ้าง 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ ถ้ามาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะสามารถได้เงินเป็นแสนไหมนะคะ เอจะคำนวณค่าแรงของคนที่ทำงานเป็น full time จะคิดค่าแรงใน rate ของที่ค่อนข้างได้เยอะให้ดูแล้วกันนะคะ จะคิดจาก rate 28 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง เอามาคำนวณกับ 40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1,100 กว่าๆดอลลาร์นิวซีแลนด์ อันนี้ยังไม่หักภาษี ถ้าหักภาษีแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าๆนะคะ อันนี้ต่อ 1 อาทิตย์จะได้อยู่ที่ 900 ดอลลาร์กว่าๆนะคะ ถ้าเอามาคูณเป็นเดือนนะคะ คิดเป็นคำนวณออกมาเป็นเงินไทยแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาท อันนี้นำ rate ที่ได้สูงสุดแล้วในการได้ค่าจ้างต่อชั่วโมง 28 นี่คือถือว่าสูงแล้วนะคะ มาคำนวณให้ดูแล้ว แล้วก็ทำงานเป็นแบบเต็มเวลาก็ยังได้เงินค่าจ้างอยู่ที่ 70,000 กว่าบาทเลยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะได้จนถึงแสนนะคะ ถ้าถามว่าถ้าจะได้เป็นรายได้ถึงแสนไหม มีความเป็นไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะต้องทำงานมากกว่า 40 ชั่วโมง การที่จะทำงานได้มากกว่า 40 ชั่วโมง ก็คืออาจจะต้องมีการทำ OT การทำ OT ก็อาจจะต้องมีการทำเพิ่มณช่วงวันเสาร์อาทิตย์ หรือหลังจากชั่วโมงการทำงานณวันนั้นๆ แต่ มันก็ขึ้นอยู่กับงานของฟาร์มนั้นๆว่าเขามีความต้องการ ผลผลิตมากแค่ไหน ถ้าจะต้องการมากก็จะมีการจ้างงานให้ทำนอกเวลาทำ OT เพิ่ม ที่ถามว่า มาทำงานเกษตรงานสวนงานฟาร์มเก็บผลไม้เก็บผักเก็บอะไรต่างๆเนี่ยมาเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเนี่ยจะสามารถได้รับเงินเดือนเป็นแสนตามที่เอเจนซี่นายหน้าบอกเนี่ยจริงหรือเปล่า ซึ่งคิดออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้เงินเดือนถึง 100,000 นะคะ อันนี้คือ rate โดยทั่วไปที่เอคำนวณให้ดูว่ามันค่อนข้างสูงแล้วนะคะ และ ค่าแรงเหล่านี้นะคะ ที่ไม่ถึงแสนเนี่ยทุกอย่าง ก็ยังไม่ได้รวม ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายต่างๆของเรา ค่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าต่างๆ ที่เราจะต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราต่างๆ นะคะ อันนี้ถ้าหักออกไปทุกคนก็คิดดูนะคะแล้วกันนะคะว่ามันจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็เกี่ยวกับที่เอเจนซี่ ได้กล่าวอ้างมาว่า ถ้ามาทำงานที่นี่นายจ้างจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมด จะมีบ้านให้อยู่ มีอาหารให้กิน ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมีเงินเหลือเน็ตๆนะคะ ตรงนี้คือว่าไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่า โดยปกติแล้วคนนิวซีแลนด์จะจ้างพนักงานเนี่ยเขาจะจ้างเป็นรายชั่วโมงนะคะ ซึ่งการจ้างงานแบบรายชั่วโมงเนี่ย คนที่เป็นแรงงานที่เป็นพนักงาน จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอื่นๆของตัวเอง อย่างเช่น ค่าบ้าน ค่าอาหาร ค่ากินอยู่ ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองเท่านั้นนะ นายจ้างไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบให้ อันนี้คือเป็นการลักษณะการทำงานของคนนิวซีแลนด์ที่นี่ คนที่ได้รับเงินเป็น rate ชั่วโมงนะคะ ส่วนถ้าไปทำงานกับคนไทยมันก็อีกแบบหนึ่ง คนไทยก็จะอาจจะมีการช่วยเหลือเรื่อง สวัสดิการต่างๆ ค่ากินค่าอยู่ค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความแตกต่างกับคนนิวซีแลนด์กับบริษัท ของคนที่เป็นคนกีวีคนนิวซีแลนด์นะคะ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่ง ไปเชื่อเอเจนซี่เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะ โน้มน้าวให้เราเชื่อ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ ก็สรุปได้ว่าถ้ามาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ย จะสามารถได้รับเงินเป็นเงินถึง 100,000 ต่อเดือนจริงหรือเปล่า เอคิดว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากนะคะ เพราะนี่ขนาดเอยกตัวอย่าง rate ค่าจ้างอยู่ที่ 28 ให้เพื่อนได้ให้ทุกคนได้ฟังแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ถึง 100,000 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเอเจนซี่เด็ดขาดนะคะ ว่ามันจะมีงานแบบนี้แล้วได้รับเงินอย่างนี้จริงๆนะคะ ก็ให้ทุกคน คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ ก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะมีความเป็นประโยชน์ช่วยเหลือ ให้ทุกคนแบบ หยุดยั้งคิดได้บ้างนะคะ ก็ยังไงแล้วก็ฝากติดตามช่องของ A ด้วยนะคะ ก็ขอทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ